ตอนนี้แจ้งความประสงค์แล้วมาดูครับบนเวทีในยกที่3เสียบเลยตั้งเอามา จ้างเอา กรรมการตัดสินชุดนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับไม่มีโอนเอียงแล้ว ว่ากันตามอาวุธของนักมวยแล้ว หมดยกที่3ครับ เราดูในคู่ที่2ครับคู่นี้ ติดปลายนวมกันนะครับ 2,000 บาทครับ แม่คู่นี้เรายกมาจากวัดใหญ่ท่าเสานะครับ ธรรมดาคู่นี้จะต่อยที่วัดใหญ่ท่าเสาเรายกมาครับยกมาที่นี่ แม่เดินเข้ามาหาครับแบบอาจหาญละ นักชกของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ใช้ชื่อค่ายของ ท่านเพชรอนุสรณ์ครับจากกรุงเทพ หัวสมัยและเพชรใหม่ ไม่แน่จริงไม่มาจากจังหวัดตากหรอกนะ โอ้โหจังหวัดตากนี่ก็พระเจ้าตากสินมหาราชครับ ทางด้านน้ำเงินนี่ ทหารเอกคู่บารมีครับ ลูกหลานเหลนหลวงของท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก ต้นคูณเพชรอนุสรณ์ ตัดในครับ เพชรใหม่ วันนี้ขอบคุณกับทีมงานครับทางด้านถ่ายทอดสดครับจากกิจอินสิริ อุตรดิตถ์ออนไลน์แล้วก็คุณแหม่มครับขอบคุณไปอย่างสูงทีเดียวเอ้าแม่ ไม่มีใครกินกล้วยนะบนเวที ต้นคูณ ตัดล่างไปทีหนึ่ง เดี๋ยวคุณน่าจะมีผู้ที่มาร่วมมอบมาลัยนะครับ ก็คือพี่สืบนะครับพี่สืบคงอิน แกมาบนกับท่านพ่อพระเจ้าตากไว้หมดยกครับเดี๋ยวคู่หน้าคู่3คู่4นะครับพี่สืบกัน
ปล่อยตัวมายกที่สองครับ ต้นคูณ กับเพชรใหม่เพชรใหม่มุมแดงต้นคูณฝั่งน้ำเงิน อดีตเคยเจอกันมาครับ แล้วก็เคยเฉือนกันแบบ หน้า ปลายเสี้ยวเลยจริงๆ คราวนี้ภาคสองครับ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นผลงานของใครแต่ว่าเรายังไม่บอกครับว่าใครชนะมา เดี๋ยวมาดูกันบนเวทีวันนี้ครับ ภาคสอง เอาละครับแม่ จับแต่งตัวขวางหน้า มาดีอีกแล้วครับเพชรใหม่เริ่มมาดีอีกแล้วครับขวางหน้า แข้ง เริ่มหนักเริ่มแรงครับเต็ม มาแล้วครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายและพิษณุ
เริ่มออกฤทธิ์อีกครับ
โอ้วันนี้แกเตรียมตัวมาดีครับเพชรใหม่ครับ
เอาอีกแล้วครับ เจอของแรงผู้มาเยือนนะครับ
วันนี้มี ทุนการศึกษานะครับ 2,000 บาทเหมือนกัน
โอ้โห ดูซิว่าจะเป็นของใครครับ ดูสิครับเริ่มมีเสียง เร่งจากด้านล่าง ขยับ เปิดเกมเข้าหาก่อนครับเหมือนครั้งก่อนเลยครับ เพชรใหม่ ปิดเอาละ ล้มลงไปทั้งคู่ ตั้งรับขยับรอส่วนครับต้นคูณเพชรอนุสรณ์หรือว่าป๋องเซเว่นฟาร์ม เจอแม่ จับเราตีไม่ได้ครับกรรมการถอดเจตแยกออกมา วันนี้จัดชุด2กอสยามร่วมกับชุด ท่านสุรพลกิ่งแก้วจากอุตรดิตถ์ ให้ความตัดสินเที่ยงธรรม ยังแข็งแกร่งครับหมด
หมดยกครับหมดยก500 บาท คนที่ได้รับบาดแผลก็500นะครับ ก็จาก ครอบครัวของคุณมัติการนะครับ อ๋อหรือว่า คุณแสนพุทธเภานะครับเดี๋ยวประกาศนะครับเริ่มคู่ไหน ตอนนี้แจกความประสงค์มาแล้วมาดูครับบนเวที ในยกที่3ครับกอดแหนด้านหน้าแทงเอามาเพชรใหม่ดันแทงมาฮึบต้นคูณฮึบตี เพชรใหม่ดันแทงต้นคูณฮึบเพชรใหม่โจ๊กเอาเฮ้ยเฮ้ยเอา อะไรกันเดี๋ยวเกิดขึ้น มาท่านผู้ชมครับ เล็กๆนี่เป็นมวยมีเสน่ห์แล้ววันนี้ แทง ฮึบ มา อะไรกันจ้า จ้าเอา อุตรดิตถ์กับจังหวัดตาก โอ้โห จากเมืองตากครับพระเจ้าตากสินมหาราช วันนี้มาดินแดนของ พญาพิชัยดาบหัก ขยับเดินเข้าไปหาครับ ท่านผู้ชมก็เริ่มทยอยมากันเลยครับตอนนี้ โอ้ย เอา ที่นี่ใน2 ทุ่มนะครับต่อย อาจจะ2 ทุ่มกว่าครับเขามีพิธีกันนะ ดูของเราเนี่ยวันนี้นะครับรับประกันว่าคู่เอกของเรา บุญลอยครับกับแมคโคร ปัดเฮ็ดสับ เสียบโอ้ยตั้งเอา มา จ้างเอา เดินไม่ฟังแล้วครับเพชรใหม่ ส.เดชา ต้นคูณบิด เฮ็ด ป้า วันนี้สบายใจครับ กรรมการตัดสินชุดนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับไม่มีโอนเอียงละ ว่ากันตามอาวุธของนักมวยละ หมดยกที่3ครับ คู่ที่5เป็นน้ำเพชรกับน้องไอเดีย บีบโขนมาเสียบเสียบ เอ๊ะ เจ๊ก เจ๊กเจ๊กเอา มาใส่เกงสีเดียวกันดูนวม ดูนวมท่านผู้ชม ดูที่นวม มุมแดงนวมแดงมุมน้ำเงินนวมน้ำเงิน ดูนวมอย่าดูกางเกง เพราะกางเกงมันสีเดียวกัน ป้าต้นคูณเพชรอนุสรณ์ครับ ใส่นวมสีน้ำเงิน เพชรใหม่ส.เดชาเนี่ยใส่นวมสีแดงครับ โอ้โหแข้งของต้นคูณ นี่ครับเด็กจากปีเดียวครับ ได้มาเกิดได้มาต่อยครั้งแรกตรงนี้เลยครับ ตรงหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าตากสินมหาราช ต่อหน้าของท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก เมื่อปีที่แล้วครับ ดูการพัฒนาของเด็ก ว่า พัฒนาดีกันไปเรื่อยๆตามลำดับละ โอ้โห สับกรรมการพอเจ็บบอกยากรรมการบอกเบรกแล้วต้องเบรก เอาละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแถมนิด ครับ เดินครับ เพชรใหม่ ป้าสับเอาในเกมสับได้เลย ถ้าในเกมสับได้เลยเพชรใหม่ ถ้าในเกมสับได้เลย ตีต้นคูณตีเพชรใหม่ เอาเฮบตีเอาเฮบ ใครตีใคร ต่อต้นคูณอุตรดิตถ์
ไปยก 4ครับ เดี๋ยวดูว่าใครจะใกล้ความจริง พอเกียรติแยกบ้าง ยังเบียดเบียดกันอยู่ครับ ยังไปกันไม่ไกล ขวา หมดยก 4
เดี๋ยวคู่หน้าเอาพี่สืบก่อนพี่สืบ ครับ เดี๋ยวเสียลินไม่ได้ขอบคุณเสียลินครับโอ้โห 5,000 บาทวันนี้ โอ้โหซอย เอา แม่ บิดจะเป็นปลากัดเลยครับ โอ้โหเดินครับเดินเพชรใหม่ เพชรใหม่สอเดชาต้นคูณเพชรอนุสรณ์1 ปีเต็มครับ ที่ต้นคูณมาขอต่อยที่นี่ครับเพราะว่าแก ได้ต่อยครั้งแรกก็ที่นี่ครับ หมดยกสุดท้ายครับ ทุนการศึกษา 2,000 ตกอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวรับรู้เดี๋ยวบางคน จ่ายทุนการศึกษาด้วยครับ มีทุนด้วยครับ
อย่าลืมนะครับถ้านั่งเมื่อยนะครับเก้าอี้มีนะครับไม่ได้ร่วมบุญนะครับเก้าอี้
กรรมการดูคะแนนแล้วไปทางด้านฝั่งมุมน้ำเงินครับต้นคูณเพชรอนุสรณ์เป็นฝ่ายชนะโดยคะแนนไปบางคนครับ